สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพื่อนๆก็อยู่กับช่องน้องฟิว Happy Channel กันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยน้องฟิวก็อยู่ในเกม Free Fire กันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยใน Free Fire มีกิจกรรมอะไรมาบ้างไปดูกันค่ะ วันนี้นะคะน้องฟิวนะคะก็มีข่าวจะมาบอกค่ะ ก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับ Free Fire Pro League Season 4นะคะ รอบ Grand Final ค่ะ เวลาและวันนะคะที่ไลฟ์เนี่ยวันที่ 3 เมษายนนะคะ 2564 เวลาเที่ยงตรงนะคะ Free Fire Pro League Season 4 นะคะ รอบ Grand Final เนี่ย ซึ่งมีเงินรางวัลนะคะ รวม 5 ล้านบาท ถ้าหากมียอดคนดูพร้อมกันครบนะคะ 300,000 คน GM จะมีกิจกรรมแจกไอเทมและฟรียกเซิร์ฟเลยค่ะ พร้อมสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันนะคะ Free Fire World Series 2021 ณ ประเทศสิงคโปร์นะคะ ในวันงานเนี่ย ผู้ชมสามารถร่วมกิจกรรมดูไลฟ์ Pro League รอบ Grand Final ได้นะคะ หากคนดูพร้อมกันครบ 300,000 คนนะคะ รับ skin ปืน Barrett ตัวใหม่ พร้อมบวกค่าสถานะนะคะ และชุด costume สุดเท่นะคะ แล้วก็ของรางวัลอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ เป็น Speed Rush นะคะ ที่แจก skin ปืนตัวท็อปกันแบบฟรีๆไปเลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากดูไลฟ์นี้นะคะ สามารถไปดูได้ที่ช่อง YouTube นะคะ Garena Free Fire Thailand ค่ะ และมีกิจกรรม Speed Rush นะคะ แจก skin ปืนระดับ Legendary มากมายเลยค่ะ เพื่อนๆนะคะ อย่าพลาดนะคะ มาดูไลฟ์นี้กันเยอะๆนะคะ ในวันที่ 3 เมษายนเวลาเที่ยงตรงค่ะ น้องฟิวไม่พลาดแน่นอนค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอื่นกัน ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมนี้เลย เป็นกิจกรรม Bloodwing City นะคะ Pre-order สิทธิ์ขั้นสูงตอนนี้ รับไปเลยกระทะ Bloodwing City นะคะ แล้วก็ขั้น Bloodwing City ทั้งหมด 50 ขั้นค่ะ และของรางวัลต่างๆนะคะ จะได้รับวันที่ 1 เมษายนนะคะ 2564 เวลาเที่ยงคืน 1 นาทีค่ะสำหรับใครที่ Pre-order นะคะ ก็จะได้เป็นกระทะ Bloodwing City นะคะ แล้วก็ขั้นทั้งหมด 50 ขั้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระทะที่น้องฟิว Pre-order นะคะ แล้วก็จะได้มา อันนี้ตอนถือนะคะ สวยมากสีแดงนะ ก็จะมีเอฟเฟกต์ค้างคาวออกมาด้วยนะ สวยมาก อันนี้ข้างหลังแล้วก็อันนี้เป็นข้างหน้าค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูส่วนของแพ็คชุดผู้ชายกัน นี่นะคะจะเป็นแพ็ค Bloodwing Knight นี่ค่ะข้างหลังก็จะเป็นคล้ายๆของปีกค้างคาว แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบใกล้ๆรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะ มีเอฟเฟกต์ค้างคาวเหมือนกัน ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเป็นแพ็คผู้หญิงกัน เป็นแพ็ค Bloodwing นี่เลยค่ะ ก็จะมีขนด้วยนะนี่ ขนตรงคอเนาะ สวยมากๆโอ้น้องฟิล์มแบบอดใจไม่ไหวเลยทุกคน คือมันสวยมากนะคะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์เหมือนกัน แล้วก็ใส่หน้ากากด้วยนะคะ ตรงหน้ากากเนี่ยก็จะมีเป็นเขี้ยวค้างคาวนะแบบนี้สำหรับใครที่อยากได้นะคะ ก็มา pre-order กันด้วยนะ เตรียมพร้อมสำหรับความลึกลับนะคะ ครั้งใหม่สุดเท่ในวันที่ 1 มีนาคม 2564 ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นคัน Bloodwing City ที่น้องฟิวรีวิวไปเมื่อกี้นะคะ นี่ตอนนี้นะคะลด 48% เหลือ 1,000 เพชรค่ะ มาก็เขาบอกว่าได้เลื่อนเป็นสิทธิ์ขั้นสูงนะคะ เพื่อปลดล็อกรางวัลมูลค่ามากกว่า 10,000 เพชร ปลดล็อกภารกิจขั้นสูงนะคะ เพื่อรับขั้นมากขึ้น เพิ่มขีดจำกัดโกรายวันนะคะ 100 แสดงชื่อเป็นสีแดงในประกาศการสังหารศัตรูนะคะ แล้วก็ได้รับ 50 ขั้นไปเลยทันที แบบนี้นะคะสำหรับใครนะคะ ที่ pre-order ขั้นเนี่ยก็จะได้รับเป็นกระทะด้วย เหมือนที่น้องฟิวบอกไปเมื่อกี้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวน้องฟิวจะ pre-order เลย ตึงดึง เรียบร้อยนะคะ แล้วน้องฟิวเนี่ยก็จะได้กระทะมาเลย ตกลงค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกระทะกัน ไปดูแบบใกล้ๆนะ นี่กระทะใหม่อย่างน้องฟิวจะใส่ลงเล่นเลย นี่นะคะเป็น Bloodwing City แบบนี้นะคะ มีเอฟเฟกต์ด้วยสวยมาก ดูกี่ทีก็สวยนะคะทุกคน อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมนี้ภารกิจรับหน่วยสำรวจนะคะ ผ่านภารกิจที่กำหนดเนี่ยเรานะคะก็จะได้รับไอเทมฟรีตามนี้เลยนะคะ ให้เราเนี่ยลงเล่นโหมดใดก็ได้นะคะ ทั้งหมด 10 รอบก็จะได้เป็นคูปอง Diamond Royale นะคะ ทั้งหมด 3 ใบ เล่นผ่านภารกิจที่กำหนดนะคะ รับไอเทมฟรีไปเลย ลงเล่นโหมดใดก็ได้นะคะ ทั้งหมด 10 รอบเนี่ยก็จะได้เป็นตั๋วคูปอง Diamond Royale นะคะ ทั้งหมด 1 ใบกำจัดศัตรูนะคะ ให้ครบ 20 คน เราก็จะได้เป็นชุดนี่นะคะ เป็นโลกริปเปอร์เป็นส่วนเสื้อนะ แบบนี้สวยมากๆเลยนะ ต่อไปเดินทางครบ 2 กิโลเมตรนะคะ ก็จะได้โลกริปเปอร์นะคะ เป็นส่วนของกางเกง นี่สวยมากๆเลยนะ เป็นสีม่วงแล้วก็มีรอยมือติดด้วย แบบนี้น้องฟิวต้องทำภารกิจให้ครบนะคะ แล้วน้องฟิวก็จะเอามาแลก อีกหนึ่งอย่างนะคะ นี่ ช่วยเพื่อนร่วมทีมนะคะ ทั้งหมด 15 ครั้งเนี่ย ก็จะได้เป็นตู้นิรภัยแห่งที่ดินรกร้าง แบบนี้เลยจ้าใครอยากได้ก็ต้องทำภารกิจให้ครบนะ สำหรับสายฟรีนะคะ ไม่ต้องน้อยใจไป เรามีภารกิจนะคะ เพื่อมาพิชิตไอเทม ถ้าผ่านภารกิจรับหน่วยสำรวจนะคะ ก็จะได้รับไอเทมแบบฟรีๆไปเลย ดีมากๆเลยนะคะ กิจกรรมนะคะก็จะประมาณนี้อย่างน้องฟิวจะลงไปเล่นในโหมดฟรีสไตล์กัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกระทะใหม่กันด้วย ไปจ้า ติงดิง น้องฟิวต้องรีบขึ้นไปเอา ice wall ก่อน ice wall น้องฟิวเหมือนจะเป็นสีแดงด้วย แดงกับแดง เหมือนเราจะคุมโทนสีแดงนะเนี่ย ผมอยู่นี่ อุ๊ยหนึ่งคนอุ๊ย อุ๊ยจะตายอุ๊ยโดนหัวด้วย ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยอุ๊ยหลบทันหลบทันมาแล้วโหเขามาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ย เรียบร้อยตรงนี้หนึ่งคนเนี่ยเขามาทำอะไรตรงนี้คะ เลือดเหลือ28เลือดน้อยมาก อ้าว ได้เหรอเนี่ย จะแตกแล้วจริงๆ เรียบร้อยเลือดเหลือ38นะคะแป๊บเดียวน้องฟิวสังหารได้5คนแล้ว อุ๊ย อุ๊ยโดนหัวเมื่อกี้เกาะแตกเลยนะนั่น เรียบร้อยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยคนนี้เขาทำอะไร เอ้า เอ้า เจ๊เอ อยู่ตรงนี้หรือเปล่าอุ๊ยอยู่นี่ ไม่โดนเลย จ๊ะเอ๋แม่สาวน้อยโดนหัวไปเม็ดหนึ่ง เรียบร้อย ตอนนี้น้องฟิวสังหารได้8คนแล้ว กว่าจะ8คนได้นี่นานมากป๊าบป๊าบอีกแล้ว ยังอยู่ไหมจ๊ะ โดนหัวไปอีกอุ๊ยอยู่วันนี้ยิ่งหัวง่ายเนี่ยยิ่งหัวง่าย ป๊าบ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  ป๊าบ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 เรียบร้อยได้11คนนะคะรอบนี้น้องฟิวสังหารได้ทั้งหมด11คนเพื่อนๆนะคะอยากได้อะไรเนี่ยก็สามารถมาดูได้นะคะที่ Free Fire และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย